สวัสดีครับ อยู่เกม Game.chv หนึ่งห้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Dead Effect กันอีกแล้วนะครับผม ต่อกับ part ที่แล้วนะครับ Story กด Play Story Continue ที่โอ้เล่นตามที่เดิม อ่ะต่อไปเลยนะครับผม
I have to find out how many crew members are missing.
ผมได้ ปืนกลหรือยังครับ
May get some connection in the communication hub.
ทุกคน ใช่ครับผมจำได้ว่าผมได้ปืนกลแล้วแต่ตอนตอนนั้นผมเล่น ไม่จบเกมมันเลยรีนะครับผม ทำสุดตัวนี้ก่อน มันดูไร้สาระมากเลยอ่ะ ทำศพซอมบี้อ่ะ แนวเกลียด นั่นคือสภาพกระสุน พวกคราน กากว่าที่คิดว่ะ
I need to activate.
เออเนาะเราก็เล่นไปแล้วเพราะนั้นเราก็เล่นตามมีตามเกิดเลย เราก็เล่นเหมือนเราไม่เคยเล่น เราเล่นเราเล่นเราเล่นใหม่ๆ ตรงนั้นคือตรงที่เราจะเดินไป
Twenty-one degrees Celsius.
จะกลับไปนัด หนึ่ง
You are not okay.
Thanks for the update.
ที่นี่เลยก่อน ตรงนี้ครับ นี่เลยที่ผมเล่นแบบมีเดียมนะครับผมก็ได้ ผมได้ยาก
Hello, can you hear me? I see your report about the activation of the comlink in your suit.
Finally, somebody contacted me.
I'm Professor Wagner from the research section.
ชื่อจริงๆตัวละครมันชื่อเดวิดนี่
You have to follow my instructions.
หว่า
I'm opening the corridor.
Whoa, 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 hold on.
ละคร เราชื่อคือ
What's happening?
There has been an accident aboard the car.
เรา ฮีโร่ที่เราเคยพูดไว้ที่
I can see that.
ที่พีที่แล้ว
What's the status?
There is no time. Get to the elevator.
เนี่ยเปิดแล้ว reload ก่อน รีเมื่อกี้ผมพูด reload เลือดมันเหลือแค่สี่หลอด ไมครับ ปืนพก สิ่งที่ข้าต้องการกระสุนปืนกล มีกระสุนปืนกลไหมเย่ ตัดรอนัด อีอี reload ก่อน
Well, it doesn't work. There's no power.
ไฟไม่มีว่างั้นโอ้ย
There must be a backup generator.
ไปไปไป
Find and activate it.
อยู่ในช่วงโอเวอร์ชาร์จ ตายใช่ไหม โอเคตายเลย ไฟฟ้า
Is it enough to work?
เราก็ต้องมาเปิดตรงนี้เราเปิดเลือกก่อนแป๊บนึงนะครับ เปิดตัวนี้โอ้ เฮ้ยอันนี้เป็นกระสุนปืนพก รั่วมาทำไม เฮ้ยอย่างน้อยก็มีกระสุนปืนกลให้เราบ้างนะครับทุกคน เออนี่ยังไม่เปิดนะครับแต่ไฟลิฟต์น่าจะเปิดแล้วนะครับผม มีตู้ มีไฟของเพชรแล้ว ชิปตัวนี้น่าซื้อ แล้วก็จะไปต่อต่อไปต่อต่อ ทีนี้ก็เป็นเกมไทยเคยดีมากเลยนะคล้ายๆเกมหลอนๆสมัยก่อนคล้ายๆ Resident เลย
Automatic defense activated. Warning. Unidentified entities in the detox center. Gas cleaning active. Integrity disrupted. Deactivated.
รู้ว่าเด็กคนนี้เขาจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ให้ไปทางนี้นะครับผม นี่เป็นสีเขียว เราทำกระเบาอะไรไม่รู้ หาพอดเลยนะครับผมดูว่าลืมอัดโอ้เกือบแล้ว ดูว่าลืมอัดโอเคนะครับอัดไปประมาณห้านาที อันนี้จบมิชชั่นนี้ก็ได้แล้วกันนะครับผม ต่อไปตัวใจเอ๋ ใจเอ๋ครับคุณโต หยิบเงินก่อนกับคุณโตนี่มันมาจับกันหน้ารถกับคุณโต นี่ตรงนี้จำได้เป็นทำอะไรบางที่ทำอะไรก็ ไม่ใช่อย่างไรผมเราต้องไป เป็นค่ะ เฮ้ย โอ้ยเจ็บหัว มันมีกันยิงแรงจังเลยยิงแรงจังเลยปืนกล หัวจะแตกเลือดลดไปสองหลอดเลย
Excellent. Opening the passage. You have been doing well.
ไปแล้ว โอ้โห รู้ว่ามี secret ตรงนี้ด้วย ตรงนั้นตรงนี้เราสองรถมาเนี่ยทุกคน แล้วปลดปิดประตู เรางัดล็อกเกอร์ก่อนแล้วกันเวลามันจะไม่เหลือ เวลามันเหลือเยอะอยู่ ก็สุดที่เรา ชุบ อีกสองร้อยสามสิบนัด เกมนี้มีการแบบกระสุนเต็มด้วยนะถือว่าแบบ รูวี่ค่อนข้าง hardcore เลยล่ะ โอ้โหซอมบี้แบบตัวปกติแบบเล็กเลย โอ้ยสายนะโอ้ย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 เต้นเลี้ยงระยะนิดนึงแต่เมื่อกี้เลี้ยวเลี้ยวไม่ทัน เอาเข้าใส่เกินไป ยัง กระสุนเล็กมาก่อน ตอนการเอ้ยจบ mission แล้วทุกคน ร้อยจบ mission แล้ว คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นมากอันที่สองผมเลยนะครับผม อาจจะนะย้ำว่าอาจจะ ว่าไม่รู้ว่ามันจะพอสำหรับ mission ต่อไปไหมครับ ตอนนี้นะครับเกม Crash ไปถึงเกม Crash เกมค้าง งั้นก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะแล้วกันนะครับผม สนุกกันไหม ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ บาย ตอนนี้คลิปสั้นอันที่สองแล้ว